ก็เป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่ง หัวใจมันถึงฐานะครึ่งครึ่งกลางกลาง อาจถึงขั้นยากจน แต่ไม่จนหนทาง ฉันมีหวัง ฉันมีฝันให้เดินไป ก็รู้ว่าเธอกับฉันต่างกันแค่ไหน สู้ด้วยใจ ฉันไม่ได้สู้ด้วยเงินทอง ก็มีเพียงคำว่ารัก และใจคิดจะครอบครอง อยากให้น้อง ให้น้องนั้นได้รู้ อยากบอกว่ารักเป็นภาษาใต้ ว่าอ้อ ว่าอ้อ อ้อ รัก รักน้องนัดแนน อยากจะได้เธอเป็นแฟน ที่เห็นเป็นคนแบบนี้ ก็ฉันมีเพียงเท่านี้ แต่ให้หมดที่มี ให้เธอไปทั้งใจ ถ้าเขามีเงิน 1 ล้าน แต่เขาให้เธอ 100 ส่วนฉันมีเงิน 100 แล้วฉันให้เธอไปหมดเลย แล้วเธอจะเลือกใคร ยามเดินไปไหนใครว่าเชยตลอด หัวใจไม่ปอดแต่หน้าตาไม่เอาไหน เลยพอได้เจอกับเธอ ใจมันสั่นหมดเลย อยากเปิดเผย อยากเฉลยความในใจ ก็รู้ว่าเธอกับฉันต่างกันแค่ไหน สู้ด้วยใจ ฉันไม่ได้สู้ด้วยเงินทอง ก็มีเพียงคำว่ารัก และใจคิดจะครอบครอง อยากให้น้อง ให้น้องนั้นได้รู้ อยากบอกว่ารักเป็นภาษาใต้ ว่าอ้อ ว่าอ้อ อ้อ รัก รักน้องนัดแนน อยากจะได้เธอเป็นแฟน ที่เห็นเป็นคนแบบนี้ ก็ฉันมีเพียงเท่านี้ แต่ให้หมดที่มี ให้เธอไปทั้งใจ ถ้าเขามีเงิน 1 ล้าน แต่เขาให้เธอ 100 ส่วนฉันมีเงิน 100 แล้วฉันให้เธอไปหมดเลย แล้วเธอจะเลือกใคร โอ้ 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 นา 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 โอ้ โอ้ อยากบอกว่ารักเป็นภาษาใต้ ว่าอ้อ ว่าอ้อ อ้อ รัก รักน้องนัดแนน อยากจะได้เธอเป็นแฟน ที่เห็นเป็นคนแบบนี้ ก็ฉันมีเพียงเท่านี้ แต่ให้หมดที่มี ให้เธอไปทั้งใจ ถ้าเขามีเงิน 1 ล้าน แต่เขาให้เธอ 100 ส่วนฉันมีเงิน 100 แล้วฉันให้เธอไปหมดเลย อยากบอก โอ้ อยากบอกว่ารักเป็นภาษาใต้ ว่าอ้อ ว่าอ้อ อ้อ รัก รักน้องนัดแนน อยากจะได้เธอเป็นแฟน ที่เห็นเป็นคนแบบนี้ ก็ฉันมีเพียงเท่า